ไงไงมันอยู่นั่น
เฮ้ยดูน้องเลย ไม่ทำอะไรด้วย โอ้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 สวัสดีครับสวัสดีพบกับพี่โอเว่นในเกม Minecraft ผมพี่โอเว่นหนึ่งในสมาชิกของแก๊งโลกิพัน โอ้เรียบร้อย
โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ใจเว้นในใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลยเมื่อกี้เนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่โลก Minecraft ผมยินดีต้อนรับ
เนี่ย mod มันมี mod ปืน
ว่าแต่เรามาทำอะไรกันที่หมอกถาทึบอย่างนี้
ได้ยินบ่นั่นนะอะไรนะครับอยากอัดถั่วดำพันวะ
เอ็กดีทำไมมึงร้องดัง
มีคนไม่พอใจการเปิดคอนเทนต์ของกูเสียงเป็ด
ร้องกัน
เสียงเป็ดเสียงเป็ดอังกฤษเลยอะใครอะ นี่ใครอะ
ใครมาตะโกนอะ
ใครอะไร
กูเจอ
ไม่กูโดนเวเลโก้เลยแหละ
อ้าวโดนอีแพะฆ่าตาย
นั่งดู mod ที่ mod นี้มันมีใช่ปะเนี่ย mod มันมีปืนเว้ยแล้วปืนต้องใช้เศษเหล็กครับเลยเศษเหล็กมาจากไหนเศษเหล็กมาจากแร่เศษเหล็กทำไมเศษเหล็กไม่มาจากเหล็กแล้วทำไมมันถึงเป็นแร่อะ
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมไหมครับไหมครับนี่กี่ไหมครับ
มึงกำลังจะบอกว่าตัวละครเราไม่มีปัญญามากพอเอาเหล็กมาเป็นเศษเหล็กอย่างนั้นเหรอ
อย่า โอ้ย อย่าตี ข้าวอุดเฉยเลยเว้ยเย้ไปจนไทยกันดีกว่าดู
แล้วที่เหลืออยู่ไหนหมดแล้ว
มึงต่อให้เพิ่มขึ้นได้ด้วยดิ
ที่เหลืออยู่ไหนหมดแล้วเอาอยู่นี่
น่าอะไรอ่ะ
ของมาใส่อะไรเก็บ
เฮ้ยเหมือนลาบูชายันอะไรสักอย่างเลยอะไรวะ
อะไรน่ากลัวจังเลย
ระวังสมองนะอย่าลืมมันมีมอสมองอยู่
เฮ้ยวัวกาทิ้ง
สมองกูไม่มีอะไรอยู่แล้วตอนนี้สมองรอการเติมเต็มด้วยบางอย่างอยู่ตอนนี้ <laughs> สมองกูว่างเปล่าไปตอนนี้
เอา
รออะไรเว้ยกินไอ้นี่กินผักเยอะ
ตัดไม้เร็วตัดไม้ เอิร์ดอยากเล่นไหมครับ
เนี่ยอุดเต็มเลยเนี่ย
ครับอยู่กับใครอ่ะ
เสียง ambient แม่ง
ๆอูดปะ เฮ้ยไม่ใช่อูดกินได้
เสียง ambient แม่งทุกสารทิศจริงๆว่ะ
แม่งร้องโหยหวนกันทั้งป่าเลยนะ
เสียงแม่งทุกอย่างเลยทุกอย่างเข้ามาในหูกู
หรือว่ามันติดโหมด combat วะไหมไอ้ขวานมา
ไม่ครับ
ไม่รู้อ่ะ
ครับปะ
อยู่ไหนกันหมดอ่ะเอ้าหันหน้ากันไปทีหาย
ไอ้อยู่ไหน
ไอ้ตัดต้นไม้แล้วล้มเนี่ย
ทำได้เกิดหินแหละเคลียร์โอ้หน่อยสิ เฮ้ย แล้ววะ
ใครเป่าอะไรวะ
ใครเป่าอะไรวะ
โคตรดังอ่ะ
เสียงอะไรทำแม่งแบบเอ็กโคมากเลยเป้าหมายเราคืออะไรเล่นถึงวันที่100เหรอ
100 วันเหรอ
ทำแล้วเว้น
ทำน้ำมานานเราต้องไปท
ทำไมต้องเป็นกู
ตัวอะไรอีกแล้ววะนะ
บ๊ายบายเลย ลาก่อน
แต่ว่าเกิดอะไรขึ้น
หลายรอบแล้ว
ดันกู
ไงคลิปหลัง
เออไปแล้วเว้ย
มึงดันกูทำไมเนี่ย
เดี๋ยวตกมาวงโอ้ยไม่เดี๋ยว
ลงไปข้างล่างหรอ
ยูโกะมันเดินชนกูร่วง
มันมีสตีฟตาแดงตรงนี้ด้วยนาย
สตีฟตาแดงแม่กิฟนี่มันโคตรดงผีเลยว่ะ
แม่งขยี้ตาจนเป็นโรคเป็นโรคติดเชื้อแล้ว
โอ้ย
เอาเอิร์ธไปเจ้ย
มองเห็นหน้าซ้ายไหม คอ
ไอ้กอยนายตายไปทางขวาเห็นไหมขนาดนั้น
เอิร์ธแอบอยู่นี่
แม่งมันทำเสียงหื่นการไปเอ้ยคิดมันโคตรดังเลยแป๊บนึง
มันอยู่ข้างล่างตีนอ่ะเพื่อลองดูดิ
กูไม่ได้ยิน
เขาว่าไงว่า
ดังมากมัน
อยู่ไหนกันแล้วอ่ะ
ไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลย ไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มองตาเลย
หายไปไหน
มองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แค่แต่เว้นกูอยู่นู่นอ่ะเว้นมี
สมุดอะไรอ่ะ
มันยิ้ม
เฮ้ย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 เห็นไอ้เพื่อนอยู่ใกล้
เอ้ยเป็นสมุดที่มีชื่อว่าวันที่58คืออะไรวะ
เขาว่าไงผู้รอดชีวิตเหรอ
ผู้รอดชีวิต
คน
ที่อยู่มา58วันแล้วก็ตายไป
นายบอกเห็นแล้วนายอยู่ตรงไหน
แต่โลกนี้ฉันเพิ่งสร้างไม่ถึงชั่วโมงแล้วเนี่ย
เอ้ยเป็นไหน
ไม่มาเราเลยนาย
เฮ้ย
ตายก่อนเลยได้ปะล่ะ
ไอ้หมูผีหมูผี ไอ้วันว่ากูโดนคำสาปไปด้วยว้าย
เป็นซอมบี้ไปแล้ว
ไอ้ควายตายซะเยอะนะ
ใครมันอาร์มเฮียวะ
มึงทำอะไรอยู่ข้างล่างนี่วะเพิร์ด
ใครมันพูดว่าอาร์มเฮีย
Coming for you
โอ้ย
เนี่ยมีหลายคนเลือกที่จะยิงนายสุดยอดไปเลย
มองอะไรไม่เห็นเลย
โอ้โหแล้วมันกูโดน
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ทุกอย่างพยายามจะกูไม่เห็นว่ามันจะเล่นได้ไหมเอาตัวรอดยังไงไม่ได้ โคตรเยอะ
ช่วยกูสิ
ทั้งผีทั้งม็อบ
เยอะเกินว้าย
ทั้งผีทั้งม็อบเลยโอ้
ช่วยกูก่อน
ทุกอย่างประสานพลังงานเพื่อฆ่าพวกกู
แม่งร่วมมือกันทุกอย่างจับมือกันแล้วไป <laughs> อะไรตามไม่คิดไป
นี่บอกเนี่ยไอ้แร่เศษเหล็กที่เคยพูดถึง
เฮ้ยกูเจอไอ้นายยี
เฮล
ไม่เข้าใจว่าพวกนี้อย่างไร
เฮ้ย
ทำไม
ตัวอะไร
แบบไอ้พวกมอสอย่างเงี้ยเวลาตายทำไมจะมีเสียงแบบตุ้มอย่างนั้นนะคืออะไรวะ
ระทึกไงระทึก
ระทึกไง
ตอนเนี้ย
ด้วย
วัดอะไร
ก่อนตายกูขอขุดสักหน่อยเว้ย
หาบ้านอยู่เลย
เยอะมากเลยเนี่ย
ทุกอย่าง
กูพูดได้อยู่ก่อนตอนนี้รอบตัวกูมีแต่ความมืด
โอ้
ยนายหน้าดำ
อยู่ไหนกันนะเอาไปไหนหมดแล้วเอา
Over my dead body. เฮ้ย skeleton แม่งโผล่ขึ้นมาจากหินเลยหมายความว่าไง
โอ้โห
มันอยู่ด้านหลังมึง
กลัวไปแล้ว
กำเนิดจากหิน
กำเนิดจากหินซ้ำลูกกล้ามตูดเลย
ไม่รู้ skeleton แม่งขึ้นมาจากหินนะ
โอ้ไม่ชิ้นส่วนแตกด้วย
เฮ้ยกูเจอแก๊งปลาหมึก สมองกูกำลังลดพวบๆเลยเบิร์ดกูไม่มีแสงไฟ
ถ้าตีไปหมดแล้วเว้ย
มาสิ
เจอแล้วเห็นแล้วไอ้นายไอ้เศษเหล็กจะเพิ่มถึงนะ
ไม่เสียงหมาเห่าวะ
กูโก
อะไรนะ
เมื่อกี้กูหันหลังไปกูเจอ SCP ไอ้ชายกายอยู่มันกำลังหันหลังชนกับกูอยู่
โอ้ยยิงแม่ที่ไหน
กูไม่ไปไหนแล้วกูรอเช้าแล้ว
เชี่ยกูไม่อยู่ข้าง กูอยู่ข้างบนดีกว่ากูไม่ลงไปข้างล่างแล้ว
ปฏิบัติ
กูได้เหล็กมามันน่าจะพอแล้ว
ขอแท็บเช็คเลยมีผีอะไรแถวนี้ว่า
เฮ้ยทำไม skeleton มัน ตาสีเรืองแสงวะ
พี่บอยบอกเว้ย รอด้วย
ไอตัวนั้นไม่ต้องไม่ธรรมดาแน่เลย
วะ อ่ะ
กูไปมองอะไรเข้า
อะไรอ่ะ
แล้วมันมองมันตามกูมาแล้ว
เฮ้ยไม่ได้เห็นอะไรก็ไม่รู้ยิ้มอยู่ไกล
มันกำลังมาหาเรา โอ้โห
โอ้โอ้
แม่งขึ้นมาจากดินอย่างนี้เลย
Help me
โอ้โอ้ โอ้โอ้
วิ่ง
ไอ้โง่
แม่งหักคอกู
มันปีนได้นะกูฆ่าอะไรได้บ้างเนี่ยกูฆ่าแล้วมันจะกลายร่างเลยกูไป
เล่นเหล็กไม่มีเหล็กเลยทำอะไรกู
มันฟ้ามืดอย่างนี้ต้องการที่พักอาศัยเจอเต็นท์
คนแม่นเลย
เฮ้ยมันขึ้นมาอย่างนี้อีกอะ แล้วกูจะตายของพวกมึงเนี่ย
มืดอีกแล้วมองอะไรไม่เห็นเลยกูจะไปไหนดีเนี่ย
อุดแม่งเลยมึงไม่ต้องกูได้ที่ปลอดภัยกูละ
ครับเตานี้ก็ได้วะ
introvert แล้วกูเว้ยอย่ายุ่งกับกู
เดี๋ยวต้องตีกันเองกันดีละ
นี่ขอครับเตาเลยแล้วก็วางเลยนี่ เฮ้ยสว่างเลยมีลูกคนหนูติดหัวกูด้วย
Help me ใคร help me
เสียงอะไรอ่ะได้ยินเสียงด้วย
ตอนนี้ทุกคนแม่งกระจายกระจายไปคนละที่
กูอยู่ในเต็นท์แสนสุข กูอยู่ในเต็นท์ซ่อนรักกูเลย
บ้านซ่อนรัก เฮ้ยเอเดแมนมันตาเรืองแสงมองหน้าไหน
คำตอบจุดตั้งคำ
อะไรอยู่รอบตัวกูวะ
นั่นเสียงอะไรอ่ะ โอ้ยมันก็พยายามยิงกูจนได้อะอ๋อจะลงมา เอาลงมามึงลงมานี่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 ซ่อนรักกับกูนี่นี่
ตีเลยตีเลยกูตี เอ้ย stalker คิดถึงจังเลย
จะเช้าแล้วยูโกะเดี๋ยว Help me
กด F4 ดูดิอะไรอยู่ข้างนอกบ้านกูวะ
ใช่ไหม
อ่ะ
เมื่อกี้น้ำไม่ใช่ขุดดินใช่ไหม
โอ้ความน่ากลัวของ shader
กูเห็นคนขุดดินแล้ว
โอเคเช้าแล้วนี่แหละโอกาสของเรา
ไม่เก็บได้ เก็บ
ไม่ได้
อะไรอ่ะ
มันอยู่ข้างนอก
ฮะ
ไหนวะ
เฮ้ยแล้วไม่ก็ปิดอย่างเงี้ยเลยนะอะไรอ่ะ
เราไปดูดิ
ตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างนอกไปอยู่โก
เขาเขียนเอาไว้ว่ามันอยู่ทุกที่เช่นดวงตาของมันมันน่ากลัวมากเฮ้ยชุดเกราะเหล็กแม่งสะท้อนด้วยโอ้โห แหลกตาย แหลกตายแล้วคอมกูก็เลยจะตาย
เฮ้ยข้างบนน่ะเจอเหมือนซากอารยธรรมอะไรสักอย่างมุมมองมันโคตรได้อะ
Let me see
ดูดิโคตรเหมือนซากอารยธรรมอะไรสักอย่าง
พร้อมจะเข้าปะทะเลย
ดูดิเป็นเหมือนซากอารยธรรมอะไรสักอย่างเลยมองเนี่ยร้องอะไรนักหนาเนี่ย
เออมันทำอะไรอยู่เอ้ยเพิร์ดคาบไงไว้บนหัว
ดอกไม้ล้อมรอบ
อ๋อดอกไม้ล้อมรอบอะไรก็ได้
ในน้ำ
เฮ้ยวัว ไอ้ไหน <laughs> มึงโดนวัวฆ่าตาย
ไอ้วัวอย่างอึดเลย
วัวเป็นวัวผีเลยกูไปมองหน้ามันมันกำลังจะมันลงคำสาปใส่กูอยู่ฆ่ามันเลย
ร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีลาวาด้วย
เฮ้ยแตกเป็นเราอะ
โอ้เวนกูเจอหมูต้องสาบอีกแล้ว
ใหญ่กว่าด้วย
ใครร้องอะไรวะ ไอเสียงหลอนแม่งก็พร่ำเพรื่อชิบหายโอ้วิลเลเจอร์ตาขาวแม่งเปิดไฟหน้าใส่กูกูแสบตาชิบหาย
วิลเลเจอร์ตาขาวมันเล็งเว้นด้วย
กูเล็งกูซูมไปแม่งกูแสบตาเลยแม่งเปิดไฟหน้าใส่กูไฟสุดเลย
อเลด
อ้าวปัจจาก
หมู่บ้านนี้กำลังล่มสลาย
เฮ้ยกูเจอร่องรอยการใช้ชีวิตของฮีโร่บายเว้ยต้องเป็นมันแน่ๆต้องเป็นเขาแน่ๆ
เขาอยู่ไหน
เอาอุ้ยอยู่ไหนอู้ ละเอิร์ธเอิร์ธด้วย
ไหนวะ
นี่มันร่องรอยของฮีโร่บายตาของเขาสีขาวเรืองแสง เขาพยายามบูชามันแล้วเสียสละแล้วแต่มันก็ยังไม่ยอม
นี่ก็เฮลผี
กูทำลายเลยนี่ นี่ ทำไมฮะมันทำไมฮะเฮ้ยเกลิตัน มันมาเลยเกลิตัน
เดือนที่37วันที่37
มาที่ยังคงรอเจ้านายของมันจนตัวไปกระดูก
เราไปฆ่ามันดินั่นน่ะไอ้ตาขาวน่ะ
เฮ้ยเจออะไรอ่ะเหมือนโบสถ์ รู้เร็วที่พักอาศัยหลบฝนกันดีกว่ารัดด้วยรัดด้วยโอ้โหแม่ต้นไม้โกนหมดเลยฮีโร่ไบแม่งแดกต้นไม้หมดแล้วมันกินใบไม้ฮีโร่ไบกินใบไม้ไปหมดเลยนี่สถานที่มีประวัติไม่เอา
วายวายวาย
อย่าเข้าไป
อะไรอะเว้นที่นี่ไหน
ไม่รู้แต่กูรู้เลยว่ามันไม่ธรรมดา
โอ้มีไฟนี่ด้วยเดี๋ยวนะยูโกะวิ่งเข้ามาแบบไม่สนเลย
ไม่เอา โอ้แค่เข้ามากูจะอ้วกเป็นหมอปลากูสัมผัสได้เลย
เดี๋ยวแม่กินยึดที่นี่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วดิ
ไม่เอาเอออยู่นี่
แม่คิดว่ายึดบ้านละ
ไอ้เข้ามากูก็ขึ้นใส่เลย เอาให้มีคนอยู่นี่
แม่คิดว่าที่นี่เป็นฐานทัพหลักเลย
เลิกกู set spawn point ครับมึง
ไอ้ระวังเตียงมีใครเอาเตียงมาเปล่าวางเลย
ตรงนี้แล้วกันนะ yes
มันนอนไม่ได้วะ
โอ๊ตอยู่นี่ก่อนนะเพื่อความปลอดภัยสัญชาตญาณบอกไว้กูตามแสงไฟฮีโร่บายปักเอาไว้ไป
เอ้ยอุ้ยว่าเนี่ยฆ่าทิ้งเลยจบครับ ไม่ใช่ขายอะไรบ้างนอกจากไอ้บล็อกไอ้
แม่งฮ้อใส่กู
ลูกไปจะตามมาแล้ว
นอนได้แล้วนี่หว่ากูนอนเลย
เฮ้ย
ไม่มีเหมืองเลย
ขึ้นมาเจอมึง ขึ้นมาเจอเพื่อตกใจทำไมมึงวิ่งหาเหมืองนานจังวะอย่างมึงไปตีมึงน่าจะใส่ชุดเพชรทั้งตัวได้แล้วดิ
มันไม่มีอ่ะ
มีร่างดำวิ่งไปหามึง ใครอ่ะมันไม่มีชื่อด้วย มันคือใครมันคือใครมันเป็นตัวดำๆทั้งตัว มันฆ่าเพิร์ตายตรงนั้นแล้วมันไม่ขึ้นด้วยว่าเพิร์โดนอะไรตายเลย
เห็นแล้วแมนเดอะฟอกวิ่งอยู่น่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้สมองกูกำลังบิดเบี้ยวโอ้โห
โอ้ย
สมอง
ถ้าสมองบิดเบี้ยวมึงตายแล้วเลย
สมองกูสนิมขึ้นเลย
มาตามยูโกะ
จุกเลยกูจุก
ไม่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 
โอ้ยมันเยอะไม่หมดเลย
กูไม่ไหว กู
Twist your neck.
ฆ่าตัวตายกันเลย
เอา
เว้นลองกดแท็บเดี๋ยวเว้นจะเห็น stalker จากระยะไกลตรง minimap เลย <laughs> เว้นเห็นป่ะหน้ายิ้มแฉ่งเลย
เออเห็นแล้ว
minimap อะ
เฮ้ยอะไรตีกูอีกแล้วอ่ะโอ้
เดี๋ยวเลย
แม่งกูโดนไอ้
โคตรแหลกเลยโอ้ย
อยู่ได้ไม่นานเลยพวกกู
แม่งพี่อยากพยายามฆ่าพวกเรา โอ้นอนเลย
ไอ้ขำวะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยแยกส่วนสตีฟ มาดิอย่า
ไม่อยากเห็นมันหน้าตา
โอ้ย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 ยอมแล้วครับ
โคตรเร็วเลย
มึงเหมืองมันอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นเหมืองเลย
ไม่อยากเหมือง
ถ้ามันอยู่ไหนวะเป็น
มาดิ
บอกกูดิ
ก็โดนหงิกไง
โดนหงิกงองอเฮ้ยงิกงิกอยู่ตรงนู้นน่ะ
กูต้องการงีกกูต้องการถ้ำแล้วงีกคือถ้ำไหม
มันอาจจะรู้ทางไปก็ได้เลย
อะไรวะหน้าตัวสูงเป็นว่าเลย
ได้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 อย่าเข้ามานะ
อะไรได้งี้งอเฮ้ย เฮ้ยกูโดนโคตรไก่ไล่จิกไก่ตาขาวสปีดฟอสใส่กูอ้า
ไอ้เนี่ยไก่ไม่โคตรเร็วเลย ไอ้ chicken jockey chicken jockey ไม่โคตรเร็วเลยไก่เชี่ยอะไรวิ่งเร็วเลย
กูก็ไก่มัน speed force อะนายลงน้ำดิ
เก่งเหรอ
อู้ขอบคุณมาก
นี่ไงเจ้าของไก่ chicken jockey
ไอเด็กเวน
chicken jockey
โอ้ไม่ได้จะตายเออตีกูเลยนั่นแหละอ้า
หาเหมือนกับเพิร์ดดีกว่า
สภาพโคตรเพียเลย
เป็นไงเพิร์ดเจอสิ่งที่มันต้องการยังเนี่ยมันเจอแล้วเนี่ย เป็นอะไรที่น่าขนลุกชะมัดเลยเสียงในถ้ำเนี่ย
เอา
เสียงอะไรวะใครแม่ง
หมาเพื่อนไหล
โหแล้วคือพอหมากูตายแล้ว
ใคร
sanity กูลดไปประมาณ 30% อ่ะ
หมาเพื่อนไหลมันไหลลงมาแล้วมันก็ลงลาวาเองเลย
โอ้โห
กูได้เสียงเครื่องจักรในถ้ำ
ฮะ
อะไรนะเสียงขึ้นจากในทำฮะ
มันกำลังสร้าง Springtrap อยู่
มันกำลังสร้าง Springtrap อยู่
มันมีโรงงานไฟเฟรดี้รับอยู่ใต้ดินเลย
อุตส่าห์ไม่โยงกัน
เอ้ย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  that's mine
อะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย give me that's mine yes
โอ้โหมี spawner ด้วยดิโอ้ my god
เคลียร์ spawner ก่อนเลยนะ
มันเป็นแมงมุมมีพิษอ่ะ
เราต้องใช้ทองทำอะไรหรือเปล่า
เอาไว้อัญเชิญนะ
จะได้เก็บ
อัญเชิญทัพนั้นนะ
ไอ้ได้เก็บไว้
อัญเชิญทัพ เอาไว้อัญเชิญทัพบุญนั้นนะ
อ๋อ
เส้นเหล็กมันเป็นหน้าตาเป็นไงนะแร่มัน
มันจะเป็นแร่ใหม่เลยนะแร่มันจะแตก
มันน้ำตาล
แตกนะ
เทาๆอะไร
อ๋อเนี่ยเจอแล้ว
ก็ต้องใช้
กูคับขวาไม่ได้วะ
<laughs> ทำไมเข้าขวาไม่ได้วะ
โอเครู้แล้วทำไมเข้าขวาไม่ได้
อย่าบอกนะว่า
ใช่ใช่ใช่หลุด
ไม่บอกช่างเลยเว้ยถ้าไม่รีบมาภายในพรุ่งนี้ก็กูจะทับคิวมึงเว้ยไอ้นี่ไงเนี่ยนี่คือเศษเหล็กที่หากันไว้ดำๆเนี่ย
เสียน้ำตาลน้ำตาลนะ
เนี่ย
กูเดินไม่ได้เนี่ย
เหมือนสแคปป่ะเนี่ย
เออใช่นี่แหละ
มันจะเป็นรูป scav เลยอะ
โรกิเตอร์
โอ้เฟิร์สอยากรู้ว่าทำไมถึงไม่ได้เน็ตหนึ่งขีดนั่นอะไรกัน
อุ้ยแม่งข้างบนเจอเพชร
อันไหนไหน
อยู่บน
ใครทำร้ายเกย์ฮะ
ข้างบนนู้น นี่ไงไอ้คุปปรับ โอ้แม่งข้างบนยิงไม่หยุดเลย
โอ้ไม่เดินหรอกไอ้ง่างไอ้ แอ
เป็นตาไฟแต่แปะในปักไฟไว้อยู่
มันมีอะไรอีกวะ
ไอ้ปากอะ
ล่าสุดก็เห็นแต่ skeleton นะโอ้
เออเอาทำ
ไอ้ขุด ไม่ได้ในประเทศคุณที่
เอาไป
แล้ว
แค่กู warp ไปที่อื่นนี่กูก็ตก
โห
map แล้ว
หมายความว่าไงตัวกูมันโห
โอ้โห
ไป
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยกว่าเจอเหล็กไอ้บ้า
เพราะอะไร คลิปเปอร์ อะไรวะ
ไม่ไม่เจออะไร
ชูโอ้กูชูโอ้ดูเออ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 
อะ เจออะไรนะปรมาจารย์กังฟู
ที่ฟูอะ
เดี๋ยว อะไรอ่ะ เป็นเสียง skeleton อีกแล้ว
โอ้ย เด็กยิง
ไม่น่าอยู่คนเดียวต้องรู้ไหมตอนเนี้ย
ใช่
มึงหาลูกธนูมาจากไหนกันเนี่ย
แล้วแก
เมื่อเกตันมาเนี่ย โอ้ย
มันคือ skeleton ที่ได้ buff ของ Herobrine ไป
แล้วมึงตีกูไปรอบหนึ่ง
โอ้ยแม่งมาเป็นตีเลย
ได้เสียง
ตายแล้วนาย
ตอนนี้นายแล้วหลาน
ด้วย อ้า
ไอ้นายโดนดักทางตายอะ
skeleton มันเห็นอนาคตมึงเที่ยววีไปมาถึงยิงถูกมึงตลอดเลย
เป็นแบบมีตัวตาขาวอยู่ในบ้านด้วยเปิดแท็บมา
กูมี hack ไปกด tab ไปใช่ไหมดูได้สแกนหาผีที่ซ่อนตัวอยู่ได้เว้ย
ไงนายมาอยู่นั่น
เฮ้ยดูน้องเลย ไม่ทำอะไรด้วย
มันชื่ออะไร
แล้วเนี่ย แล้วเนี่ยเฮ้ย นี่อ้าว
เฮ้ย
ไม่เกิดเลยอ่ะ
อ้าว กูเฮ้ยทำไมพวกกูค่ายเป็นตัวเดียวมีเลทเกิดขึ้นวะไอ้เหี้ยมันมี
เราไปฆ่าเราไปฆ่าใส่ลับของไอ้พวกพีเลเจอร์แน่เลยโอ้ย
ด้วย โอ้ไม่
ไอ้โกเลมก็หาเรื่องกูด้วย
แต่โกเลมมันไม่อยากให้เราปกอ่ะ
งั้นมึงก็จัดการเองแล้วกันโกเลมมันกูไปละ มันมาแล้วนายเราสร้างเรืออย่างนี้ไปไหนเวลาเรากำลังเยอะแล้ว
จะทานเหรอ
โอ้ โอ้
คิปเปอร์ถือหลัง
แล้วฉันโอ้ยฉันยื้ออยู่ไอ้นี่
เป็นโดด
ไปเลยโอ้ยไปเลย
มา
อะไรคือ
แน่
มันพยายามตามไปหมด
เยอะจังเลย
เอ้ยขาปืนแล้ว
เฮ้ยอะไรมันเป็นเงามาเลยมาเพื่อนเห็นปะ
ใครโดนอะไร
เฮ้ยเห็นดำๆปะไปฆ่ามันดิ
ข้างหน้า
เฮ้ย
เฮ้ย
กระสุนทำอะไรมันไม่ได้เพื่อน
อะไรวะ
ไม่เข้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดนเลยไม่มาเลย
เมื่อกี้ยิงโดนยิงไม่โดนแล้ว
มันตีไม่โดนด้วย
มึงคือใครเนี่ย มึงใครเนี่ย
มันเหมือนมันตีมันเพื่อสตันป่ะ
เฮ้ย แม่งหักสะโพกตัวเองหนึ่งทีสองทีแล้วก็ฆ่ามึง
โอ้ยแล้วพวกกูแม่งก็มากลับมานี่หมดเลย
นะกูกำลังจะทักเลยว่ามึงเห็นอะไรเขียวแล้วก็บึ้มไปเลย
เฮ้ยมันพังประตูบ้านมาเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ใครพังมา
เอ๊ะมีคนขึ้นไปข้างบนแล้ว
นี่ไงสแกนเผาเลยเอ้ยไม่ต้องเผาก็ได้นี่หว่า
แล้วแต่อุดๆลากมาอยู่ด้วยเหรอไม่เอาไปไหนแล้วเหรอ
มันไม่อยากไปไหนเลย
คือว่ามัน drop อ่ะ
โอ้โห สิ่งไม่ดีคอยเพื่อน
เออเพิ่งสังเกตทำไมแถวต้นไม้แถวนี้โดนโกนมาเลยวะ
ฝีมือของฮีโร่บายมันกินพืชมันกินใบไม้
อะไรอ่ะ
เป็นวีแกนเหรอ
นี่
มีนี่ด้วยมีชีพด้วย
เฮ้ยไอ้โรแบทอี
อ๋อเนี่ยกัมเมทัลกริด
เอาเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้ย ไม่ได้ด้วยผมอ่ะอะไร
คิดคนสิ่งที่จะรับมือว่าผีร้ายอ่ะ
ชีวิตจากพระเจ้า
มันหันปืนเข้าหัวตัวเองไม่ได้เหรอ
ปืนศักดิ์สิทธิ์นะ
ไม่แบบหันหาหัวตัวเองแล้วก็ยิงหายไปจากโลกเลย
เออมึงจะสร้างเศษปืนขึ้นมาจากกองขยะอะไรนี่มันปืนกองขยะในเกมรัดนี่หว่า
เอาเวลานี้ไป
เย้ ของก็หาจากไอ้เพิร์ด เอาดิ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  กูยัดให้6ลูกยังไม่ตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลีโล
ไปไหนได้
อะไรข้างล่าง
ลีโล
เฮ้ย ขอบคุณมากเพื่อน
เย้
ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
ยอมแล้วครับ
นั่นแหละเว้ยเรียบร้อย
ทำสูงหรือว่าทำต่ำ
ถ้าทำแบบสูงมันก็สูงก็ใช้แค่สองอันเอามา
มันไม่ทำแบบไหนอะของมันอะ เฮ้ย
ก็ บล็อกไอ้นี่ป่ะ บล็อกในเธออีกอันหนึ่ง
นะครับอะไร มันบอกว่า เป็น placeholder อะ ถ้า summon ต้องไปเปิด enable ใน config what the hell
ไม่เราไม่ทับ summon Herobrine ล่ะ
อะไรวะ ฮีโร่ไอ
เฮ้ยเฮ้ยมาได้ไง
เออ
เออ
เอา
อาจจะว่า
ฉันจะกลับมาอ้าว Herobrine ตายแล้ว
เอาไปบ้านแบบเอาไปบ้านแถวบ้านกูคืนมาด้วย
มึงยิงกูให้ตายเลย